Snowboltz ร้านขาย Robux rate 5 ถึง rate 10 มีทั้งระบบกลุ่มและ ID Pass และอย่าลืมที่จะใส่โค้ดPARIWATRBX เพื่อรับเครดิตฟรีกันด้วยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะฮะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมPARIWAT ROBLOX นะฮะซึ่งวันนี้เราอยู่ใน map โจโจ้ที่มีชื่อว่า a bizarre Day นะครับผมนะครับวันนี้เราจะมารีวิว Stand ที่มีชื่อว่า Star Platinum จากภาค 3 นั่นเองนะซึ่งสกิลใหม่เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนมาแล้วนะครับคือมันปรับเปลี่ยนมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าในข้อมูลของ a bizarre เนี่ยเขายังไม่อัปเดตพวกสกิลเนาะชื่อสกิลผมก็เลยยังไม่อัดดีกว่าเพราะผมยังไม่รู้อะไรมากนะครับผมนะโอเคเนาะแล้วก็ถ้ายืนของ Stand Star Platinum ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนะจะแตกต่างกว่าตัวอื่นเลยนะครับที่ยืนนิ่งๆเนาะนี่ประมาณนี้เลยครับโมเดลก็จะประมาณนี้ ด้วยเช่นกันนะครับผมนะ สังเกตนะครับถ้าเรา on ไว้นานเนี่ยสังเกต Stand นะครับนี่จะยกมือขึ้นไว้เหมือนแบบสักป้าเปล่ายึดแม่อย่างเงี้ยนะเรามาบอก passive ของตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่านะครับ passive แรกของ Star Platinum ครับคือ กันกระสุนปืนได้ 85% เลยนะครับผมนะนี่ยิงมายิงปืน นี่เห็นไหมยิงปืนนะครับก็แทบจะไม่เข้าเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ passive ที่2นะครับก็จะเป็น passive ถ้าเลือดเราลดเนี่ย damage เราจะแรงขึ้นนะครับผมจัดไปตีให้หลอดแดง เฮ้ยสกิดก็ได้เดี๋ยวกูตาย โอเคประมาณนี้ครับ เราไม่ต้องกดกันนะสกิล E นะครับจะต่อยแรงมากนะครับทุกคนลองดูนะสกิล E โอล่าล่านะครับแบบนี้เลยตีเร็วด้วยนะ ไอตีเร็วนี่ไม่เกี่ยวกับ passive นะ เกือบตายนะครับผมนะ ซึ่ง damage สกิล E นะครับ4ถึง6.78 เลยนะครับผมนะโอเคไหมโอเคเดี๋ยวเราไป reset ตัวละครก่อนแป๊บนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยว damage มันจะเวอร์กันไปโอเคนะครับผมสกิลต่อไปก็จะเป็นสกิล R นั่นเองหรือ Aura Strike นะครับผมนะสกิลนี้นะครับจะทำ damage 40ถึง46 เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะ นี่ครับเสียงต่อยแบบใหม่โคตรเท่จากภาค 4 แล้วก็สกิล T ก็จะเป็น Star Finger นะครับผมนะจะทำให้ผู้เล่นติด stun นะครับผมนะ damage 25 นั่นเองนะ นี่ แล้วก็ทำให้ผู้เล่นตามัวด้วยนะครับผมนะ โอเคแล้วก็สกิล Y นะครับก็จะเป็นสกิลHoming Aura นะครับผมประมาณเนี้ย กด Y เนาะเล็งเมาส์เราเนี่ยไปที่ player นะครับแล้วกด Y หนึ่งที นี่แบบนี้ครับ บางทีมันก็อาจจะไม่ติดนะครับผมนะก็ คือมันจะไกลก็ไกลพอสมควรแหละเนาะแล้วก็ damage แรงด้วยนะครับผมนะ damage 38เลยนะ โอเคไหมแล้วก็สกิล F นะครับก็จะเป็นสกิล Star Pull เป็นสกิล เวลาเราต่อยไปเนี่ยมันจะทำการเหมือนดึงผู้เล่นแล้วทำ damage ไปด้วยนะครับแบบนี้เลยนะ เห็นไหมดึงผู้เล่นมาด้วยนะครับแล้วก็ damage ก็แรงด้วยนะ damage 35 เลยนะฮะ ส่วนสกิล H นะครับก็จะเป็นสกิล เขาเรียกว่าไงเดินในเวลานะครับผมนะถึงประมาณ3วิหรือ10วิอะไรประมาณนั้นนะครับผมเราอยู่เวลา10วินี่น่าจะ bug แล้วมั้งกด F เลย กดตัว H นะครับ นี่ 1 2 3 4 เอ้ย 3 จริงด้วย 3 วินะครับผมนะ หรือแบบแม่งก็มีโอกาสบั๊กด้วยนะ แบบเดินในเวลาได้เกิน 10 วินะครับผม เดินจนแบบสกิลหยุดเวลาหมดนะเนาะ แล้วก็สกิล V นะครับ ก็จะเป็นสกิลปาอิกกี้นั่นเองนะ เขาเปลี่ยนปุ่มใหม่เนาะจากตัว Y เนาะ damage ก็ประมาณ 65 นะครับผมนะตัว V นี่ 65 เลยนะนี่น็อกเลยนะครับผม ส่วนสกิลตัว J นะครับผมนะก็จะเป็นสกิล beatdown นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเหมือนแบบทางไอมีเขาเอาออกแล้วมั้งเขายังไม่ได้ใส่มาหรือไม่ก็ยังไม่ได้เพิ่มอะไรมาเนาะก็ต้องรอต่อไปนะครับสกิล J ผมลองกดหลายรอบแล้วซึ่งมันไม่มีนะครับผมนะ โอเคไหมสกิล J นะ โอเคเรามาดูคำพูดใหม่ของ Star Platinum กันบ้างดีกว่านะครับผมนะมาเริ่มเลยครับคำพูดแรก
てめえはこの空城丈太郎が直々にぶちのめす。
โอเคนี่คือคำพูดแรกนะครับผม โอเคคำพูดที่2ครับผม
裁くのは俺のスタンドだ。
ส่วนคำพูดที่3ครับ
てめえは俺を怒らせた。
แล้วก็คำพูดที่4ครับ
やれやれだぜ。
ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับ stand ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่น stand ตัวนี้เนี่ยโอกาสหามันก็ประมาณ 2% มั้งไม่แน่ใจครับผมก็ไม่ได้เป็นคนหามานะครับก็เด็กเขาให้มาขอบคุณด้วยละกันนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมขอบคุณที่ทุกคนมารับชมคลิปนี้นะครับผม See you again next time ครับเจอกันครับไอ้เชี่ยนี่ ไอ้สัตว์เปรี้ยวอะ โอ้
お楽しみはこれからだ。
โอ้ยเปรี้ยวอะ มาดิ ไปเลยสแตนพุ่งไปหามันนี่ไงปาหมาไป นี่ไง
疲れたこの恋愛は特別な宝物だ。たとえ未来はネガティブだ。今 dance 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 僕たちは今だに。